ครับลำดับถัดไปเป็นการอธิบายตัวอย่างของตัวอย่างที่ สองจุดสี่ แต่ก่อนที่จะ เราจะอ่านโจทย์ด้านบนเนี่ยผมจะแนะนำทุกครั้งเลยว่าอย่าเพิ่งอ่านข้อความด้านบน แต่ว่าเราควรที่จะดูรูปภาพก่อนเป็นหลักนะครับ เพื่อศึกษารูปภาพก่อนนั่นเอง อย่าเพิ่งอ่านข้างบนดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยก็คือพอเห็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่บริเวณนี้เนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกว่าด้านบนเนี่ย คือ เป็นอากาศนะ มีความดันบรรยากาศนะครับ ส่วนสิ่งที่อยู่ข้างล่างต่ำลงมา ต่ำลงมา ต่ำลงมาก็คือของเหลว ซึ่งในที่นี้ของเหลวก็คือน้ำ นั่นหมายความว่าเรารู้แล้วว่าของเหลวที่เราใช้วันนี้เนี่ยแกมมามีค่าเท่ากับ เก้าพันแปดร้อยสิบ นิวตันต่อลูกบาศก์เมตร หลังจากนั้นไปดูว่าไอ้รูปซ้ายมือมันมีรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร ความสูง หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วก็มีคำว่าหิง เอ๊ะ มันคืออะไรนะ หิง ผมขออธิบายว่า H I N G E หิง แปลว่าบานพับนั่นเอง เหมือนบานพับประตูบ้านเรือนนะครับ บานพับหน้าต่างพวกนี้ หรือพูดง่ายๆคือ หิง คือจุดหมุน หรือบานพับที่ทำให้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันโยกไปโยกมาได้ ซึ่งในที่นี้กลางพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมีข้อความว่า G A T E gate gate ก็คือประตูน้ำนั่นเอง หรือบานพับ หรือหรือเป็นพื้นที่ที่ทำการเปิดปิดน้ำปล่อยน้ำนั่นเองนะครับ แล้วไอ้ประตูน้ำครั้งนี้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมกว้าง หนึ่งจุดสอง ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วด้านบนเนี่ยเป็นบานพับ หรือด้านบนเป็นจุดหมุนเนี่ยเราเอาประตูน้ำหรือเกตเนี่ยเอาไปติดตั้งตรงไหน ก็ไปดูรูปขวามือ จะมีคำว่าเกต แล้วก็ชี้มาที่ พื้นที่สีดำตรงนี้ นะ ชี้มาที่พื้นที่ตรงนี้ นั่นแสดงว่าไอ้รูปเนี้ยดำๆตรงนี้ก็คือประตูน้ำ ซึ่งขณะนี้เราจะมองไม่เห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรอกบนนี้ เพราะว่ามันหันด้านข้างให้นักศึกษาเห็นนั่นเองนะครับ ดังนั้น พอรู้ว่าไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันคือ ประตูน้ำ นั่นหมายความว่าหิงหรือบานพับ ก็อยู่ข้างบนละสิ ก็ไปดูสิครับคำว่าหิงแล้วก็ชี้มา นี่คือบานพับหรือเป็นจุดหมุน นั่นก็หมายความว่าประตูน้ำครั้งนี้เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม และจะประตูน้ำเนี่ยมันก็จะหมุนหมุนรอบจุดสีแดง ประตูน้ำหมุนยังไงอาจจะโยกไปด้านซ้าย เพื่ออะไร เพื่อเปิดให้น้ำไหลออกได้ ขณะเดียวกัน อาจจะโยกไปด้านขวาเล็กน้อย ดังนั้นประตูน้ำจึงสามารถ อ๋อเดี๋ยวนี้นะ ประตูน้ำเนี่ยจะมีทิศทางการเคลื่อนที่ก็คือ ประตูน้ำมีทิศทางเคลื่อนที่คือโยกไปโยกมาในแนวนี้ นะ โยกขึ้นหรืออาจจะโยกลงในแนวนี้ ต่อไปมีอะไรให้เราศึกษาอีกบ้างจากจากรูปนี้ เรารู้แล้วมีบานพับข้างบนประตูน้ำโยก ขึ้นโยกลงอย่างนี้ได้หมุนรอบจุดบานพับได้ มันมีคำถามว่า F เท่ากับเท่าไรแสดงว่าโจทย์ต้องถาม F ตัวนี้แน่เลยแต่ F ตัวนี้มีทิศทางลูกศรเป็นไงชี้ไปด้านซ้ายคงไม่ได้ให้หาแรงดันของน้ำเพราะแรงดันของน้ำเนี่ยจะต้องเป็นไง ชี้เข้าและตั้งฉาก เข้าหาพื้นที่รับน้ำดังนั้นโจทย์ข้อนี้ให้หาแรง F ซึ่งคงต้องเป็นแรงดึงอะไรสักอย่างหนึ่งไปด้านซ้ายไม่ได้ให้หา F R นะครับไม่ได้ให้หา F R ต่อไปประตูน้ำมีมุมหกสิบองศากับแนวผิวน้ำ นั่นหมายความว่าตรงนี้ก็มีมุมเอียงหกสิบองศาด้วย ก่อนที่จะติดตั้งบานพับของประตูน้ำ ก่อนที่จะทำการติดตั้งบานพับของ ก่อนที่จะทำการติดตั้งบานพับของประตูน้ำปรากฏว่าต้องวัดตามแนวเอียงลงมาเนี่ย เท่ากับ สามเมตร จากนั้นประตูน้ำก็จะยาวลงมาเท่ากับ หนึ่งจุดแปด เมตรสอดคล้องกับค่าตรงนี้ โอเคนะครับส่วนภาพขวามือเป็นภาพแสดงเป็นภาพสามมิติว่าผนังโดยทั่วๆไปเนี่ยมันอยู่ในแนวมุมเอียงหกสิบองศาและจากระดับผิวน้ำบนสุด วัดลงมาก่อนสามเมตรแล้วติด บานพับซึ่งเป็นบานพับที่หมุนไปหมุนมาได้ส่วนประตูน้ำขนาด หนึ่งจุดแปด และ หนึ่งจุดสอง ก็วางอยู่ในแนวเอียงแบบนี้เช่นกันนะครับโอเคต่อไปลองไปอ่านโจทย์ข้างบนภาษาไทยดูบ้างว่าโจทย์เขาพูดว่าไงบ้าง บอกประตูน้ำขนาด ไม่ต้องอ่านเราก็รู้แล้วจากการอ่านของอ่านภาพว่าประตูน้ำมีขนาดเท่าใด ถูกติดตั้ง ในลักษณะดังรูปเราก็ทราบแล้วว่า ต้องวัดระยะทางสามเมตรลงมาตามแนวเอียงหกสิบองศานะแล้วจึงจะติดตั้งบานพับหรือหิ้ง หรือจุดหมุน จากนั้น ประตูน้ำก็จะต้องเอียงทำมุมหกสิบองศานะอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นคำอธิบายของคำว่าถูกติดตั้งลักษณะดังรูป โดยด้านหนึ่งเป็นบานพับเห็นไหม ส่วน ปลายอีกด้านหนึ่งหรือด้านล่างถูกแรงดึงด้วยแรง F นั่นหมายความว่า ด้านล่างเนี่ย ถูกแรงดึง F ไปด้านซ้ายมือ ซึ่งแรงนี้ไม่ใช่ เอฟ อาร์ ไม่ใช่แรงดันของน้ำนะครับเป็นแรงดึงอาจจะเป็นสายเคเบิลเป็นสายเชือกหรือเป็นแรงที่พันพันจุดรองรับตรงนี้กระทำเอาไว้ ที่ปลายด้านนี้นะครับ จงหาขนาดของแรง P ไม่คิดน้ำหนักของประตูจริงๆแล้วประตูน้ำมันก็ต้องมีค่าแล้วมีค่า G เอ็ม จี ลงมาในแนวในแนวดิ่งแต่วันนี้ก็บอกว่าให้สะดวกไม่ต้องคิดน้ำหนักของประตูน้ำก็แล้วกันนะครับเขาให้หาแรง P และแรง P อยู่ไหนนะครับจริงๆแล้วโจทย์คงจะมีการเขียนผิดนิดหน่อย ในที่นี้ ให้หาแรง F นะครับนักศึกษาแก้ไขในเอกสารนิดนึง ในที่นี้ให้หาแรง F แทนนะครับ นะ ให้หาแรง F แทนเพราะอะไรแรง P ไม่มีมีแต่แรง F แล้วก็มีเครื่องหมายรอคำตอบอยู่ว่า F เท่ากับเท่าไหร่เป็น question mark อยู่เพราะฉะนั้นแก้ไขโจทย์เป็นหาแรง P ตรงนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งแรงแรง F ไม่ใช่หา เอฟ อาร์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเวลาที่เราจะต้องคำนวณเนี่ยก็คงจะต้องหา เอฟ อาร์ เป็นหลักก่อนเพื่อจะคำนวณว่า จะมีแรงดันของน้ำ กระทำที่จุดนี้เนี่ย เอฟ อาร์ จะมีค่า เท่าไหร่คงต้องหาก่อนถ้าไม่หาก่อนก็คงหา F นี้ไม่ได้ถึงแม้ว่าโจทย์จะไม่ได้ถาม เอฟ อาร์ ก็ตามนะครับอ่ะมาดูตามสูตรบอกว่า เอฟ อาร์ มีค่าเท่ากับน้ำหนักจำเพาะคูณระยะความลึก เอช ซี คูณด้วยพื้นที่ A เฉพาะส่วนที่จมเฮ้ยมาดูค่า เอช ซี ก่อน เอช ซี คืออะไร เอช ซี คือจุดกึ่งกลาง จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางจุดนี้เนี่ย วัดไปจนถึงผิวน้ำในแนวดิ่งเนี่ย มีความลึกเท่าไหร่นั่นคือค่า เอช ซี นะครับดังนั้นจุดศูนย์กลางคงต้องอยู่ตรงนี้ ระยะตรงนี้เท่าไหร่ครับนักศึกษา ในเมื่อมันเป็นสี่เหลี่ยม มีความสูง หนึ่งจุดแปด ด้านนี้ก็คงมีความ ยาว ศูนย์จุดเก้า จากจุดที่เป็น ศูนย์จุดเก้า นี่แหละ หากเราวัดขึ้นไป ตรงนี้ นี่คือค่า เอช ซี วัดขึ้นไปในแนวดิ่งจะเป็นค่า เอช ซี หรือดูดูดูตามนี้ก็ได้นะครับ นะ เราต้องหาจุด ซี จี ก่อน พอหาจุด ซี จี ปั๊บ ก็วัดขึ้นไปตามแนวดิ่งจะได้ค่า เอช ซี นะแต่ด้วย เมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกไปแล้วว่า จุดเนี้ย คงมีระยะทางตรงนี้เท่ากับ ศูนย์ จุด เก้า เมื่อระยะกึ่งกลางของประตูน้ำเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า เอา ศูนย์จุดเก้า ไปบวกเข้ากับ สามจุดศูนย์ ดังนั้น ระยะในแนวนี้ ดังนั้นระยะในแนวนี้วัดตามแนวเอียงลงมา จนถึงจุดนี้เลยเนี่ยจุดกึ่งกลางเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สาม จุด เก้า สามจุดเก้า เนี่ยเราเรียกว่าค่า อะไรครับ วาย ซี เป็นระยะที่วัดตามแนวเอียงมาจนถึงจุดศูนย์กลางของพื้นที่ที่จมนั่นเองคือค่า วาย ซี เท่ากับ สามจุดเก้า จากค่า วาย ซี เท่ากับ สามจุดเก้า สามเหลี่ยมตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มุมนี้ก็จะมีมุมเท่าไหร่ครับเมื่อตรงนี้เป็นหกสิบองศามุมนี้ก็จะมีมุมหกสิบองศาด้วยเช่นกันก็ใช้สมการอะไรนะครับ สามจุดเก้า คูณด้วยไซน์หกสิบองศา เอช ซี เห็นไหมเท่ากับ สามจุดเก้า คูณด้วยไซน์หกสิบองศา ก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับว่า สามจุดเก้า คูณด้วยไซน์หกสิบองศาแล้วได้ สามจุดสามแปด เมตรหรือไม่ นะครับโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้นักศึกษาก็จะได้ค่าอะไร เอช ซี ไปแล้วหนึ่งตัวสำหรับใส่ตรงนี้ส่วนแกมมาเนื่องจากเป็นน้ำค่าแกมมาก็ เก้าพันแปดร้อยสิบ นิวตันต่อลูกบาศก์เมตรต่อไปไปดูค่า A เนื่องด้วยประตูน้ำเนี่ยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่มีความสูง หนึ่งจุดแปด เมตรมีความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรเราก็เอา หนึ่งจุดแปด มาคูณ หนึ่งจุดสอง ได้เลยตามนี้ เพราะฉะนั้น A ก็จะเท่ากับ สองจุดหนึ่งหก ตารางเมตรลองกดเครื่องคิดเลขดูด้วยนะครับ เผื่อในเอกสารอาจจะมีการกดผิดพลาดได้ ดังนั้นเอา เอฟ ซี เอา A เอาแกมมาไปแทนค่าในสมการเพื่อหาค่า เอฟ อาร์ ก็จะเท่ากับ เก้าพันแปดร้อยสิบ คูณ เอช ซี สามจุดสามแปด คูณ A สองจุดหนึ่งหก จะได้ เอฟ อาร์ แรงดันที่น้ำกระทำกับผนังประตูน้ำเท่ากับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นิวตัน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นิวตัน หรือหากต้องการเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลนิวตัน ก็ถอยทศนิยมจากทศนิยมอยู่ตรงนี้ ถอยไปหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง สามตำแหน่ง จะได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก กิโลนิวตัน ดังนั้นในเอกสารนี้ต้องแก้ไขนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่เครื่องหมายกากบาท มันจะต้องเป็น เจ็ สิบเอ็ด แล้วจุดไม่ใช่คอมมานะครับจุด หก สอง หนึ่ง กิโลนิวตันเพราะนั้นแก้ไขเครื่องหมายคอมมาตรงนี้นิดนึงมันผิดนะ ก็จะได้คำตอบไม่ใช่คำตอบสิครับคือคำคำคำถามเนี่ยเขาไม่ต้องการหาแรงดันนะ ดังนั้นจึงตอบไม่ได้ เบื้องต้นได้แรงดันของน้ำที่กระทำกับประตูน้ำเนี่ยเท่ากับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นิวตัน ลำดับต่อไปสิ่งที่จะต้องหาคือ หาว่า จุด ซี พี เนี่ย จะอยู่ที่ไหนเมื่อสักครู่ค่า วาย ซี เท่ากับ สามจุดเก้า แต่ วาย พี เนี่ยปกติจะต้องลึกกว่า สามจุดเก้า อีกเล็กน้อยหน้าที่ของเราต่อไปคือหาค่า วาย พี ให้ได้ก่อนเพื่อรู้ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นิวตันเนี่ยมันกระทำที่ตำแหน่ง วาย พี เท่ากับเท่าใดนะครับ ตามสูตรในทฤษฎีในหน้าที่ในวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนรู้กันว่าสูตรในการหาค่า วาย พี ตำแหน่งที่แรงดันกระทำเนี่ยเท่ากับ วาย พี เท่ากับ วาย ซี วาย ซี ก็เป็น วาย ซี บวกด้วย ไอ เอ็กซ์ หารด้วย เอ วาย ซี แต่อย่าลืมว่าค่า วาย ซี เมื่อสักครู่เนี่ย นะค่า วาย ซี เมื่อสักครู่นี้ จากนี้ วัดลงมาวัดลงมาถึงจุดกึ่งกลางตรงนี้ ค่า วาย ซี เท่ากับ สาม บวก ศูนย์จุดเก้า ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย ดังนั้นค่า วาย ซี ตรงนี้ สามจุดเก้า ค่า วาย ซี ที่มาหารตรงนี้ก็ สามจุดเก้า เห็นไหมฮะมี สามจุดเก้า มี สามจุดเก้า มาหารตรงนี้ด้วยส่วน A ก็เอามาจากในหน้าที่แล้วได้เลย A เท่ากับ สองจุดหนึ่ง ตารางเมตร ก็เอา สองจุดหนึ่ง มาแทน A ในนี้เห็นไหม ได้ สองจุดหนึ่ง วาย ซี สามจุดเก้า วาย ซี สามจุดเก้า เหลือค่าเดียวที่ต้องหาคือ ค่า ไอ เอ็กซ์ ซี ว่าค่า ไอ เอ็กซ์ ซี เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะและที่มันได้มา ศูนย์จุดห้าแปดสาม เนี่ยมันได้มาอย่างไร เนื่องจากประตูน้ำเป็นรูปสี่เหลี่ยม คงต้องย้อนไปดูเอกสารในหน้าก่อนหน้านี้ บอกว่า ถ้าเป็นประตูน้ำรูปสี่เหลี่ยมที่มีความกว้าง B มีความสูง H ค่า I จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบสองคูณ B คูณ H กำลังสามดังนั้น ในตัวอย่างนี้ ค่า I จึงมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบสองคูณ B คือ หนึ่งจุดสอง คูณ H คือ หนึ่งจุดแปด ไอ้ หนึ่งจุดแปด ต้องยกกำลังสามนะครับดังนั้นเห็นไหม ไอ เอ็กซ์ ซี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบสอง คูณ B หนึ่งจุดสอง คูณ H หนึ่งจุดแปด ยกกำลังสาม ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ว่าได้ ศูนย์จุดห้าแปดสาม จริงหรือเปล่า ในนี้อาจจะผิดพลาดได้ หน่วยที่ออกมาค่า I จะมีหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสี่ เป็นหน่วยที่ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ใช่เมตรยกกำลังสอง หรือเมตรยกกำลังสามนะครับ ค่า I โมเมนต์ความเฉื่อยของพื้นที่รอบแกน x มีหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสี่เสมอ เมื่อเรานำทุกสิ่งทุกอย่างมาแทนค่า จะทำให้เราได้ค่า วาย พี มีค่าเท่ากับ สามจุดเก้า ไม่ใช่ ไม่ใช่เก้าเฉย สามจุดเก้าเจ็ด เมตร นั่นหมายความว่า จากจุด O วัดมาตามแนวเอียง ถ้าถึงจุด C จุดศูนย์กลางก็แค่ สามจุดอะไรนะ สามจุดเก้า เมตร แต่ถ้าถึงจุดที่มีแรง เอฟ อาร์ มีแรง เอฟ อาร์ ซึ่งในที่นี้ เอฟ อาร์ เราได้หามาแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่า เอฟ อาร์ มีค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่นหก หนึ่งพันหกร้อย นิวตัน เอฟ อาร์ เจ็ดหมื่นหกพัน หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเนี่ยกระทำที่ระยะวัดจาก O ลงมา วัดจาก O ลงมาตามแนวเอียง และเลยจุด C ไปเล็กน้อย อีกเล็กน้อย ตรงระยะตรงนี้เนี่ย จะมีความยาวลึกลงมาเท่ากับ เก้า สามจุดเก้าเจ็ด เมตร เป็นตำแหน่งที่ เอฟ อาร์ มากระทำนะ เป็นตำแหน่งที่แรง เอฟ อาร์ มากระทำ ดังนั้นเมื่อเราหาตำแหน่งได้เรียบร้อยแล้ว เราเราจะต้องวาด Free Body Diagram เฉพาะชิ้นส่วนที่เป็นประตูน้ำ ประตูน้ำว่าถ้าวัดตั้งแต่ช่วงที่เป็นหิ้ง หรือถ้าวัดตั้งแต่ช่วงที่เป็นจุดหมุนหรือหิ้งเนี่ย วัดมาตามแนวเส้นสีแดงเนี่ย จะวัดได้เท่ากับเท่าใด ในนี้ก็บอกว่าจะต้องเอาค่า วาย พี นะ สามจุดเก้าเจ็ด นะ และก็ลบด้วยสามนะ เพราะไอ้ส่วนที่สามเนี่ยมันเป็นส่วนที่เหนืออะไรฮะ ส่วนที่สามมันเป็นส่วนที่ เหนือบานพับขึ้นไปก็ไม่นับ เพราะฉะนั้นเราก็วัดตั้งแต่บานพับ วัดเอียงลงมา วัดเอียงลงมาจนถึงจุด วาย พี นั่นเอง ก็กลายเป็นว่า ระยะ ตามแนวนี้ ตามเส้นสีแดงจะมีค่าเท่ากับ สามจุดเก้าเจ็ด ลบ สาม เมตร หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นั่นเอง ต่อไปถ้าวัดจากหิ้งหรือบานพับไปถึงแผ่นด้านล่าง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปด ตามโจทย์ ซึ่งที่ระยะจากจุดหมุนวัดลงมาได้ หนึ่งจุดแปด เมตรเนี่ยจะมีแรง F ที่เราจะต้องการหาคำตอบว่ามันเท่ากับเท่า เท่าใด นะก็อาศัยหลักการคิดโมเมนต์รอบอะไรฮะ รอบจุดหมุนสีแดง นะ ใช้หลักการคิดโมเมนต์รอบจุดหมุน สีแดงหรือรอบหิ้งนั่นเอง ใช้สมการ ซิกมา ใช้สมการซิกมาโมเมนต์ รอบจุดหมุนหรือซิกมา M หิ้งเท่ากับศูนย์ ดูโมเมนต์ รอบจุดนี้ ที่เกิดจาก เอฟ อาร์ บ้างเราก็ต้องเอา เอฟ อาร์ คูณด้วยระยะตรงนี้ซึ่งคือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เอา เอฟ อาร์ คูณ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด รอบจุดหมุนจุดนี้น่าจะทวนเข็มนาฬิกาโดยปกติตรงนี้ต้องใส่เครื่องหมายอะไรฮะ ลบต้องใส่เครื่องหมายลบ ต่อไป ไปดูอีกตัวบ้าง โมเมนต์ของแรง F เราก็เอาแรง F เนี่ย คูณด้วยค่า หนึ่งจุดแปด เอาแรง F คูณด้วยค่า หนึ่งจุดแปด ทิศทางน่าจะทำให้เกิดโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา ก็ใส่เครื่องหมาย ลบและไอ้ตัวนี้ก็เป็นเครื่องหมาย บวกฝั่งขวาจริงๆจะต้องเป็นศูนย์แต่เมื่อย้ายสมการเสร็จปั๊บไอ้ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น บวกได้แล้ว ไอ้ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น บวกได้แล้ว นะ เท่ากับแบบนี้ เอฟ อาร์ เราทราบดีว่า เอฟ อาร์ เนี่ยเท่ากับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยยี่สิบเอ็ด ก็เอา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน มาคูณ เอา หนึ่งจุดแปด ย้ายไปหารนะสุดท้ายนักศึกษาก็ต้องย้ายสมการเพื่อหาคำตอบได้ว่าท้ายที่สุดแล้วแรงดึง F ที่เราต้องการหาคำตอบที่ปลายประตูน้ำเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สามหมื่นแปดพัน นิวตัน ลองคำนวณตามดู ลองกดคิดเลขตามดูทุกสิ่งทุกอย่างในการกดคิดเลขอาจจะผิดพลาดกันได้นักศึกษาต้องทำให้ถูกนะครับโอเค แล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้านักศึกษาทำการ ศึกษาวิดีโอ จนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการบ้าน ตั้งแต่ข้อ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ยาวไปจนถึงข้อ ห้าสิบหก แต่มียกเว้นครับ ยกเว้นข้อ สี่สิบสาม ไม่ต้องทำ ข้อ สี่สิบเจ็ด ไม่ต้องทำ สี่สิบเก้า ไม่ต้องทำ และ ห้าสิบสี่ ไม่ต้องทำ ที่ที่เหลือนอกจากนั้นเนี่ย ทำหมดนะครับ และในนี้ก็จะมีบางข้อที่ผมได้นำมาปรับปรุงเป็นข้อสอบกลางภาคด้วยนะครับ ก็ขอให้ขยันทำการบ้านกันนะครับ